สวัสดีคนวันอังคาร ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ดวงรายสัปดาห์ แปดถึงสิบสี่ ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ สนใจดูดวงเฉพาะเจาะจง ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เริ่มต้น หนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท กรณีโทรคุยเริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองเก้าเก้า คิวว่างทุกวัน สิบโมงถึงสองทุ่มค่ะ อ่ะ ขอแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดี แสดงว่าอัศวินขี่ม้าขาว เดือนนี้มีเรื่องราวข่าวดี มีสิ่งที่ชอบ มีสิ่งที่ตอบโจทย์ เพศชาย เพศหญิง นำมาซึ่งการเจรจา มีข้อเสนอ มีข่าวดีมาให้ อยู่ที่ตัวเรานะ ยังไงต่อ เพราะดูจากไพ่แล้วเนี่ย ยังไม่กล้าตัดสินใจ อย่าลังเล อย่าโลเล คิดเยอะ คิดมาก คิดกลับไปกลับมา ดิ้นไม่หลุดกับปัญหา ไม่โอเคนะ จะเอาอะไรก็เอา จะเลือกอะไรก็เลือกซะ ไม่ต้องลำบากใจ อะไรดีกว่า อะไรที่เหมาะกับเรามากกว่า เอาตรงนั้นแหละ จบ เพื่อเริ่มต้นใหม่ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเคลียร์ สะสาง อะไรที่ค้างคา ยังไม่จบสิ้น จบซะ ถ้าไม่จบ มันก็จะเริ่มต้นใหม่ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ย จบได้ก็จบค่ะ นะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องสับสน ไม่ต้องรักพี่เสียดายน้อง เริ่มต้นใหม่นะ เปลี่ยนงานใหม่ ตำแหน่งใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย มีการได้รับโอกาส เลือกดีๆ ปรับตัวได้ง่าย ปรับตัวได้ไว ยืดหยุ่นหน่อยกันละกัน แล้วมันจะส่งผลดีกับตัวคุณเอง สำหรับคนโสด คนเก่าๆวนเวียนไม่ไปไหน ตัดจบได้ก็จบไปค่ะ ถ้ามันไม่โอเค ถ้ามันไม่แฮปปี้ ตัวเรารู้สึกว่าลำบากใจอ่ะ อย่ามาจับปลาสองมือ อย่ามารักพี่เสียดายน้อง โสด โสดสนิท เราพร้อมเริ่มต้นใหม่ จะมาประเภทที่ว่าจับปลาสองมือเก่าก็มีใหม่ก็อยากได้ สุดท้ายอาจจะไม่เหลือใครเลยนะ อย่าจับปลาหลายมือ แล้วช่วงนี้คนวันอังคารจะเจ้าชู้ แล้วก็ค่อนข้างมีเสน่ห์ อันนี้ก็ทำยังไงก็ได้ อย่าให้ตัวเองเป็นทุกข์กันละกัน เอาทีละคนนะ ส่วนคนที่มีประเด็นกันอยู่แล้ว เคลียร์ซะจบ อยากเลิกเลิกไปเลย อยากลา อย่า อย่าไปเลย อย่ามาอ่ะ ยังงั้นอย่างนี้ วนกลับไปกลับมา เหมือนพายเรืออยู่ในอ่าง ปวดหัว เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ไปไหนสักทีอะชีวิตอะอยู่แค่เนี้ย สำหรับคนที่มีคู่มีอยู่สองกรณี เริ่มต้นใหม่กับคนคนเดิม เจอกันคนละครึ่ง หรือจะตัดสินใจจบไปเลย ไม่เสียดายอะไรแล้ว เคลียร์ พอ เท ไม่เอาแล้ว แบบนั้นก็เป็นได้นะ การเงิน ขอแสดงความยินดีด้วย ข่าวดีในเรื่องของการเงิน ใครรอคอยเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาเงินอุปถัมภ์คนนั้นจะให้เงินคนนี้จะช่วยเหลือได้ ไพ่ที่เกี่ยวกับโชคลาภโดดเด่นเงินก้อนนะเงินหมุน เงินเอามาใช้หนี้ มีโอกาสเคลียร์หนี้เคลียร์สินสำเร็จ แล้วก็รายรับเข้ามาเรื่อยๆข่าวดีเรื่องของการเงิน หรือบางครั้งเนี่ยวาจาเป็นทรัพย์ช่วงเนี้ยพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองหรือมีข้อเสนอดีๆมีโอกาสดีๆรวมไปถึงการได้ทุนการศึกษาการได้รับเงินเยียวยาการได้รับการสนับสนุนทางการเงิน เงินประกันชีวิตเงินชาปนกิจเงินที่เกิดจากการเคลมอะไรบางอย่างแต่มันอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพบางคนต้องทำประกันหน่อยนะช่วงเนี้ยป่วยบ่อยๆเนี่ยก่อนที่มันจะทำไม่ได้นะรีบเลย โชคลาภมีบ้างเลขมงคลคือเลขสอง สองอะไรก็ไปดูเอาเองก็แล้วกันนะเลขสองงวดนี้อาจจะมาอีกสักหนึ่งรอบก็รอดูส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มันมีเงินแปลกๆเข้ามาแล้วมองว่าดีเพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้เลขท้ายใบเสร็จนะบัตรคิวโรงพยาบาลเลขท้ายใบเสร็จหรือใบอะไรที่มันเกี่ยวกับหมอนัดอะไรพวกเนี้ยได้ทั้งหมดนะทำบุญที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ทำบุญที่เกี่ยวกับโลงศพเป็นการเสริมดวงหรือบุญกับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยคนไข้อนาถาอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดค่ะแล้วก็ช่วงนี้เสน่ห์แรงเป็นพิเศษใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์นะสุขภาพหลักๆระบบไหลเวียนโลหิตภายในร่างกายหน้ามืดวิงเวียนตาลายบางคนไมเกรนขึ้นบ่อยช่วงนี้แล้วก็ บางคนมีปัญหาที่เกี่ยวกับเนื้องอกหรือซีสต์บางคนอาจจะได้ผ่าตัดอาจารย์แนะนำช่วงนี้บริจาคเลือดหน่อยใครที่กำลังแข็งแรงอะนะบริจาคเลือดก็ได้แต่ถ้าใครบริจาคเลือดไม่ได้เนี่ย ทำบุญกับอุปกรณ์การแพทย์หรือโรงพยาบาลตามที่อาจารย์บอกหรือเอาตัวเองไปที่โรงพยาบาลเลยจะดีแล้วช่วงนี้เย็นอยู่กับที่เดินทางหน่อยแล้วจะโชคดีใครสนใจจุดเทียนมงคลสิบสี่กุมภานะอาจารย์จะรับจองนะสองรอบสิบสองกุมภารอบหนึ่งแล้วก็สิบสี่กุมภารอบหนึ่งทักแชทเพจ Facebook นะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักมาเป็นกำลังใจให้กันตัดสินใจเรื่องไหนไม่ได้ทักหาอาจารย์ได้ยินดีให้บริการค่ะสวัสดีค่ะ